เลิกงานแล้วกลับบ้านกันค่ะ วันนี้มีนัดกินก๋วยเตี๋ยวกับน้องสาวนะคะ นี่คือทางเดินกลับบ้านไปนะคะ ทางเดินไปลงรถค่ะ นี่คือรถเรานะคะ ใส่แว่นนะคะ ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้า น้องสาวก็รออยู่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยว บนเนินมอเตอร์ไซค์นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ หมูตุ๋นนี่น้องสาวจะสั่งธรรมดานะคะ น้องสาวอยากกินค่ะ ก็เลยมาชวนพี่สาวกิน จะกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้ของเรามาแล้ว ของเราจะเป็นหมู น้ำตกหมูวุ้นเส้นค่ะ อันนี้คงน้องสาวหิวมากเลยนะคะ ดูจากอาการตักผักแล้วนะ ถั่วงอกอย่างเยอะเลยค่ะ ส่วนเราปรุงค่ะ ปรุง ลงไป ใส่น้ำตาพริกป่น เยอะๆ ใส่ลงไป คนๆโคเล่โคเล่โคเล่เข้ากันครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป หายแล้ว พอแล้ว กินได้ หน้าตาน้องสาวก็จะประมาณนี้นะครับ กินกินไปนินทาผัวไปครับ หิวค่ะเลิกงานสองทุ่ม ไปแวะกินกันก่อน นี่น้องสาวคนละแม่นะคะ หน้าตาก็จะสวยกว่าหน่อยนึง แง่ เลี้ยงมากับมือค่ะ ส่วนเรามาในรูปแบบไปทางพ่อค่ะ กินกิน รีบๆกินค่ะ ผัวรออยู่ค่ะ <laughs> บางคนผัวรออยู่ค่ะ ผัวจะอาจจะไม่พอใจนะคะ กินไปเมามอยห้อยซัง กินไปเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่ไม่ค่อยมีไม่รู้จะพูดอะไร ให้ดูวิธีการกินไปก่อน <laughs> ร้านนี้อร่อยนะคะ กินทุกวันนะทำโอจะกินทุกวันเลยค่ะ กิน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  หิวค่ะรีบๆ กินแบบรีบๆอะค่ะ ร้อนร้อนร้อนเป่าก่อน ก็ไม่รู้จะพากอะไรเนาะ ให้ดูการกินไปก่อน ก็จะอยู่บนเนินมอเตอร์ไซค์นะคะ เลยเลย เลยสะพานสีมานิดนึง จำชื่อไม่ได้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอะไร เขาทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ น้ำซุปกลมกล่อมมาก กินแล้วคอแห้งหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ กินไป สนทนาเรื่องผัวไปค่ะ <laughs> ตลก จะนินทาผัวก็ยังไงอยู่ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรนะคะ เป็นไร้สาระ เป็นการกินก๋วยเตี๋ยว เมาท์มอยหอยสัง กินพริกนี่ชอบกินพริกมาก กินเผ็ด แล้วก็จะไปเจ็บท้องนะคะ มีคนถามเข้ามาทำคลิปแล้วได้อะไร ก็ทำไปเรื่อยอะค่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ยังไม่รู้อนาคตเลยจะได้หรือไม่ได้ ก็ทำไปลงไปเรื่อยๆอะค่ะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากลงอะไรก็ลง แล้วแต่ความพอใจของเรา หันไปหาเขาหน่อย เดี๋ยวก็จะหาว่าเราไม่มาด้วยกัน สะสมแต้มไปค่ะ สะสมแต้มบุญไปค่ะ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ก็ลงไปเรื่อยๆอะค่ะ พากได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขออภัยนะคะ อืม แน่แน่ หลังจากที่อิ่มแล้วก็จะดีดนิดนึงค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่คือ สภาพหลังจากการกินเสร็จแล้ว ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวพี่จ่ายเองไม่ต้อง ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ